เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ โดยภาณุ อุทัยรัตน์อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัด ชายแดนภาคใต้มีข่าวมาบอก ดำเนินการโดยประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
พี่น้องครับวันนี้ผมขอนำเสนอบุคคลที่ได้ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับสามจังหวัดซึ่งเป็นคุณงามความดีดังกล่าวนี้ก็ได้เป็นที่รับรู้ในส่วนของราชการหรือในวงสังคมนะครับก็ได้มีการประกาศยกย่องเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับให้กับบุคคลโดยทั่วไปนะครับก็สองวันนี้สองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็โดยสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับได้มีการเห็นชอบอนุมัตินะครับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพัฒนาชุมชนพระราชวัชรยานโมรีหรือที่เรารู้จักกันคือพระมหา พระมหาอาจารย์ชลัดนะครับเจ้าอาวาสวัดตานีนรัตสโมสรนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นเป็นผลงานที่เป็นประจักษ์ในการรับรู้กันโดยทั่วกันของพี่น้องชาวปัตตานีนะครับคือในช่วงของโควิดปีหกสอง หกสามเนี่ยนะครับพระคุณเจ้าได้ เปิดวัดนะครับจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคแจกจ่ายให้กับครอบครัวยากจนคนยากจนหรือคนลำบากในช่วงของโควิดนะครับแล้วหลังจากนั้นในด้านสาธารณภัยน้ำท่วมอุทกภัยนะครับพระคุณเจ้าก็ได้จัด ถุงยางชีพแจกจ่ายออกแจกจ่ายเองนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คนทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมก็ไปรับในวัดนะครับท่านก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนในการช่วยเหลืออย่างสม่ำเสมอนะครับทุกปีที่มีข่าวมีข่าวน้ำท่วมนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นเป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นแก่ตัวอย่างแก่ผู้นำศาสนาทั้งทั้งไทยพุทธเองทั้งพุทธทางศาสนาพุทธเองหรือในส่วนของ พี่น้องผู้นำศาสนาอิสลามก็คือการมีใจ ต่อกันนะครับอำนวยพรต่อกันในช่วงของเทศกาลวันสำคัญพระคุณเจ้านะครับท่านพระอาจารย์มหาชลัดเองก็ได้มีการออกคลิปนะครับอำนวยพรในวันตรุษอีดิลฟิตรีหรือในช่วงของการถือศีลอดนะครับก็เป็นถือว่าเป็นประโยชน์และเป็นการสร้างสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคมพหุวัฒนธรรมของเรานะครับอีกท่านหนึ่งก็เป็นคนนอกอาจจะนอกพื้นที่เรานะครับแต่ได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเราอย่างมากก็คือคุณถนอมอ่อนเกณฑ์พลนะครับเป็นนักจัดรายการวิทยุเราเคยเห็นในช่วงของทีวีนะครับ เอ็น บี ที ช่วงของโควิดนะครับหรือในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยต่างๆนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ มีเรื่องของสามจังหวัดท่านก็จะประสานมาทางผม แล้วผมมีเรื่องอะไรที่เป็น ความเดือดร้อนของพวกเราผมก็ไปสารอย่างท่านเช่นเรื่องของวีลแชร์บ้างเตียงพยาบาลบ้างนะครับหรือในบางเรื่องที่เป็นเรื่องของราชการท่านรับเรื่องราวร้องร้องทุกข์มาจากพี่น้องเราในศาลจังหวัดก็ประสานมายังผมผมก็นำไปสู่การช่วยเหลือเช่นการไม่มีบัตรประชาชนไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับหรือการไปช่วยเหลือคนที่กลุ่มของคนเยียวยาก็ตามนะครับอันนี้เราก็ได้ทำงานร่วมกันวันนี้เนี่ยท่านได้รับรางวัลปัชชาบดีนะครับซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งได้มีการประทานรางวัลกันเมื่อช่วงคืนวานนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยินดีและเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ พี่น้องครับในส่วนของการแนะนำนักกีฬาดีเด่นของ กีฬาบัญจศีรัตน์ชุด ทีมชาติชุดซีเกมนะครับที่จะแข่งกันที่หาดใหญ่ในช่วงปลายปีนี้นะครับวันนี้ก็เป็นนักกีฬาหญิงนะครับประเภทต่อสู้นะครับ เป็นของคุณจงที่มาเรือนทองนะครับอายุยี่สิบสองปี สังกัดอยู่ใน นักกีฬาในสังกัดของมหาลัย การกีฬาแห่งชาติจังหวัดตรังนะครับเป็นบุตรของพันจ่าอากาศประสูติเรือนทองกับคุณ พันธิลาบุญประเสริฐนะครับซึ่งก็ ผลงานส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในประเทศอยู่นะครับได้เหรียญทองในการแข่งขันในระดับประเทศในระดับต่างชาติต่างประเทศก็ไปที่อาบูดาบีนะครับครั้งหลังสุดก็ได้เหรียญทองแดงนะครับคู่ต่อปีนี้ดูจะมีความตั้งใจเป็นพิเศษครับได้ศึกษาการคู่ต่อสู้สำคัญก็คืออินโดนีเซียกับสิงคโปร์นะครับทางนักกีฬานางสาวจงที่มาเนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้า ได้เหรียญทองตั้งใจให้ได้เหรียญทองเนี่ยนะครับก็จะ เงินรางวัลที่ทางผมในฐานะนายกสมาคมจัดให้ถ้าเป็นมุสลิมก็ไปเมกานี่นะครับแต่เนื่องจากเป็นไทยพุทธก็จะให้เงินรางวัลที่มีมูลค่าเท่ากันนะครับเป็นเงินรางวัลท่านก็บอกว่าน้องเขาก็บอกว่าจะมอบให้กับคุณแม่นะครับอันนี้ก็ขอให้มีความขอให้มีความสำเร็จนะครับในความตั้งใจดังกล่าวนะครับ